คุณกำลังฟัง HUT PODCASTS clips สั้นๆ ที่รวบรวมเรื่องเล่า ตำนานแปลก จากทั่วทุกมุมโลก เพื่อนำมาถ่ายทอดให้ได้รับชมรับฟังกันครับ สนับสนุนโดย ยอนเพอร์ฟูม ที่สุดแห่งความหอม บ่งบอกความเป็นตัวคุณ ยอนเพอร์ฟูม 5 เรื่องเล่าเร้นลับ เสียงกระซิบจากป่าช้า ตำนานแวนเดอเรอร์แห่งสกอตแลนด์ เริ่มต้นกันที่สกอตแลนด์ ดินแดนแห่งปราสาทเก่าแก่ ที่เต็มไปด้วยมนต์ขลังและตำนานเล่าขาน แต่เรื่องราวที่เราจะพูดถึงวันนี้ไม่ใช่ผีดิบแวมไพร์หรือมนุษย์หมาป่า แต่มันคือแวนเดอเรอร์หรือผู้พเนจร สิ่งมีชีวิตที่ถูกกล่าวขานว่าเป็นเพียงเงาเลือนรางที่ปรากฏขึ้นในป่าช้าเก่าแก่ยามค่ำคืน บางก็ว่ามันคือวิญญาณของผู้ที่ตายอย่างไม่สงบ ผู้ที่ยังคงพเนจรแสวงหาสิ่งที่พวกเขาสูญเสียไปในชีวิต บางก็เล่าว่ามันเป็นผู้พิทักษ์แห่งสุสานที่จะปรากฏตัวเพื่อปกป้องวิญญาณผู้บริสุทธิ์จากการถูกรบกวน หรือบางทีก็อาจจะเป็นเพียงความเศร้าโศกเสียใจที่จับตัวเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา ลองจินตนาการถึงคืนเดือนมืดมิดที่หนาวเหน็บ แสงจันทร์ส่องรอดผ่านกิ่งไม้ที่บิดเบี้ยวและปราศจากใบ ภาพเงาตะคุ่มตะคุ่มที่เคลื่อนไหวอย่างช้าๆ ท่ามกลางหลุมศพที่ถูกปกคลุมด้วยมอสและใบไม้ที่ร่วงโรย เสียงกระซิบแผ่วเบาที่ลอยมากับสายลมเย็นเยียบจับใจ นั่นคือเสียงของแวนเดอเรอร์หรือไม่ หรือเป็นเพียงเสียงใบไม้เสียดสีจากต้นไม้โบราณที่ยืนต้นอยู่อย่างโดดเดี่ยว ผู้ที่เคยเผชิญหน้ากับมันอย่างจังเล่าว่า พวกเขาไม่ได้รู้สึกถึงความหวาดกลัวที่กระโชกโฮกฮาก แต่กลับรู้สึกถึงความเศร้าโศก โหยหา และความโดดเดี่ยว ราวกับว่าวิญญาณนั้นกำลังขอความช่วยเหลือ หรืออาจจะแค่เพียงอยากให้มีใครสักคนรับฟังเรื่องราวของพวกเขา เรื่องราวของชีวิตที่จบลง แต่ความทุกข์ระทมยังคงดำเนินต่อไปในความมืดมิดของป่าช้าแห่งนี้ เงาใต้ผิวน้ำ ครอบครัวครึ่งคนครึ่งปลาแห่งทะเลเหนือ ข้ามน้ำข้ามทะเลมาสู่ทะเลเหนือ ที่ซึ่งคลื่นลมแรงและเรื่องเล่าปรัมปรายังคงมีชีวิตชีวา เรื่องราวที่เราจะพูดถึงไม่ใช่เทพธิดาเงือกหางปลาอย่างที่เราคุ้นเคยในนิทาน แต่เป็นเรื่องเล่าถึง Sea Folk สิ่งมีชีวิตที่สามารถเปลี่ยนร่างได้ระหว่างมนุษย์และแมวน้ำ พวกเขาอาศัยอยู่ในอาณาจักรใต้ทะเลอันลึกลับ ซ่อนตัวจากสายตามนุษย์ และจะขึ้นมาบนบกก็ต่อเมื่อดวงจันทร์เต็มดวง หรือเมื่อพวกเขาปรารถนาที่จะสัมผัสโลกเบื้องบน ตำนานเล่าว่าซีฟอกหญิงสาวมักจะขึ้นมาบนฝั่ง ถอดร่างแมวน้ำอันเป็นเปลือกนอกออก เพื่อเป็นมนุษย์ที่งดงามราวกับเทพธิดา ผมสีดำขลับราวกับสาหร่ายทะเล ดวงตาสีฟ้าครามลึกราวห้วงมหาสมุทร และบางครั้งพวกเธอก็ตกหลุมรักกับมนุษย์ชายหาดที่พบเจอ อย่างไรก็ตาม ความรักนั้นมักจะจบลงด้วยความเศร้าและความพลัดพราก เพราะถึงเวลาหนึ่ง พวกเขาก็จะต้องกลับคืนสู่ท้องทะเล ซึ่งเป็นบ้านที่แท้จริงของพวกเขา หากไม่กลับคืน พวกเขาก็จะเจ็บป่วย หรือถูกกักขังด้วยความปรารถนาอันไม่สิ้นสุดต่อมหาสมุทร บางตำนานก็เล่าว่า หากมนุษย์ขโมยหนังสัตว์แมวน้ำของซีฟอกไป พวกเขาก็จะถูกกักขังอยู่ในร่างมนุษย์ และไม่สามารถกลับสู่บ้านเกิดใต้ทะเลได้อีกเลย วิญญาณของพวกเขาจะร้องไห้โหยหามหาสมุทรไปตลอดชีวิต ดั่งเสียงคลื่นที่ซัดสาดเข้าฝั่งไม่รู้จบ เป็นโศกนาฏกรรมแห่งความรักข้ามภพข้ามชาติที่ไม่มีวันสมหวัง คำสาปของแม่มดดำ นางในทะเลสาบของบัลแกเรีย เราจะเดินทางสู่ยุโรปตะวันออกที่ประเทศบัลแกเรีย ดินแดนแห่งป่าเขาลำเนาไพร และตำนานเก่าแก่ที่ยังคงเล่าขานกันมานับศตวรรษ โดยเฉพาะในแถบเทือกเขาโรโดปี ที่มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับแม่มดดำแห่งทะเลสาบ เธอคือหญิงชราผู้โดดเดี่ยว ที่อาศัยอยู่ริมทะเลสาบลึกลับท่ามกลางป่าทึบอันหนาวเหน็บ ว่ากันว่าเธอเป็นผู้ที่ฝึกฝนเวทมนต์ดำมาตั้งแต่วัยสาว ศึกษาตำราต้องห้าม และใช้พลังอำนาจนี้ในการควบคุมธรรมชาติ สาปแช่งผู้ที่มาเหยียบย่ำอาณาเขตของเธอ และปกป้องผืนป่าที่เธอถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ชาวบ้านในหมู่บ้านเล็กๆใกล้เคียง เล่าขานกันมานานว่า หากใครก็ตามที่บังอาจเข้าไปตัดไม้ทำลายป่า หรือล่าสัตว์ในบริเวณใกล้เคียงทะเลสาบโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต พวกเขาจะต้องพบกับเหตุการณ์ประหลาดที่ยากจะอธิบาย บ้างก็หลงทางอย่างไร้จุดหมายในป่าที่คุ้นเคย จนกระทั่งเดินวนอยู่แต่ที่เดิมๆเป็นวันๆ บ้างก็ถูกสิ่งมีชีวิตลึกลับที่มีดวงตาสีแดงฉานตามหลอกหลอนยามค่ำคืนจนแทบเสียสติ บ้างก็ประสบอุบัติเหตุร้ายแรงจนถึงแก่ชีวิตอย่างน่าอนาถ โดยไม่ทราบสาเหตุที่แท้จริง เชื่อกันว่านี่คือการลงโทษของแม่มดดำที่ปกป้องผืนป่าและทะเลสาบของเธอ ผู้ที่รอดชีวิตจากการเผชิญหน้ากับคำสาปของเธอ มักจะมีอาการป่วยหนักอย่างไม่ทราบสาเหตุ หรือมีจิตใจที่ไม่ปกติอีกต่อไป บางรายถึงกับเสียสติและกลายเป็นคนเร่ร่อนอยู่ในป่าอย่างน่าเวทนา มีเพียงผู้ที่บริสุทธิ์ใจและเคารพธรรมชาติเท่านั้นที่จะผ่านผืนป่าแห่งนั้นไปได้ โดยไม่ได้รับอันตรายจากพลังอำนาจมืดของแม่มดผู้นี้ เสียงกระซิบที่ลอยมาตามสายลมในป่าทึบ อาจเป็นคำเตือน หรืออาจเป็นเสียงหัวเราะของแม่มดที่กำลังเฝ้ามองคุณจากเงาไม้ใหญ่ เงามรณะแห่งสะพาน มอสแมน แห่งพอยต์เพลแซนต์ สหรัฐอเมริกา ย้อนกลับมาที่สหรัฐอเมริกาอีกครั้ง ที่เมืองพอยต์เพลแซนต์ รัฐเวสต์เวอร์จิเนีย กับตำนานของมอสแมน สิ่งมีชีวิตลึกลับที่มีรูปร่างคล้ายมนุษย์ มีปีกขนาดใหญ่ มีดวงตาสีแดงฉานที่ส่องประกายในความมืดมิดราวกับถ่านไฟ และถูกเชื่อมโยงกับการเกิดภัยพิบัติครั้งใหญ่ เหตุการณ์การพบเห็นมอสแมนเริ่มขึ้นในช่วงปลายปี 1966 ก่อนที่สะพานซิลเวอร์บริดจ์ซึ่งเป็นเส้นทางสัญจรหลักของเมืองจะถล่มลงในปี 1967 ทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากถึง 46 คน ผู้คนจำนวนมากในพอยต์เพลแซนต์อ้างว่าพวกเขาเห็นมอสแมนบินอยู่เหนือท้องฟ้า หรือปรากฏตัวใกล้กับสะพานก่อนที่มันจะถล่มลงมา บ้างก็ว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตจากต่างดาวที่มาเยือนโลก บ้างก็ว่าเป็นลางบอกเหตุร้ายที่ธรรมชาติส่งมาเตือน หรือเป็นผู้พิทักษ์ที่พยายามจะเตือนภัยมนุษย์ แต่กลับไม่มีใครเข้าใจสัญญาณของมัน มอสแมนถูกบรรยายว่ามีขนาดใหญ่กว่ามนุษย์ทั่วไปถึง2เท่า มีปีกคล้ายค้างคาวขนาดมหึมา และเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงมาก จนเสียงปีกของมันแหวกอากาศให้เกิดเสียงดังราวกับเสียงลมกระโชกแรง ผู้ที่พบเห็นมันมักจะรู้สึกถึงความหวาดกลัวอย่างรุนแรงจนตัวสั่นไปทั้งร่าง และความรู้สึกที่ไม่สามารถอธิบายได้ว่า กำลังจะเกิดเรื่องเลวร้ายขึ้นในอนาคตอันใกล้ แม้จนถึงทุกวันนี้ ก็ยังไม่มีใครสามารถพิสูจน์ได้ว่ามอสแมนคืออะไรกันแน่ มันเป็นเพียงเรื่องเล่าขาน หรือเป็นสิ่งมีชีวิตที่ยังคงหลบซ่อนอยู่ในเงามืด คอยปรากฏตัวเมื่อมีโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้น อาณาจักรใต้คลื่น เมืองอีส แห่งเบรตาน ฝรั่งเศส ปิดท้ายกันด้วยตำนานแฟนตาซีจากชายฝั่งเบรตาน ประเทศฝรั่งเศส เรื่องราวของเมืองอีส นครอันงดงามและมั่งคั่งที่จมอยู่ใต้ทะเลลึก ว่ากันว่าเมืองนี้สร้างขึ้นโดยกษัตริย์กราดอน ผู้เปี่ยมด้วยปัญญาและความรัก เพื่อพระธิดาผู้เป็นที่รักของพระองค์นามว่าเจ้าหญิงดาอุด ผู้ซึ่งรักความสนุกสนานและมักจะทำตัวเหลวไหล ไม่สนใจเรื่องราวของอาณาจักร เมืองอีสถูกสร้างขึ้นต่ำกว่าระดับน้ำทะเล และมีประตูกั้นน้ำขนาดใหญ่ที่สร้างขึ้นอย่างแข็งแรง เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำทะเลทะลักเข้ามาในเมือง ประตูนี้ถูกควบคุมโดยกษัตริย์กราดอน ซึ่งมีเพียงพระองค์เท่านั้นที่มีกุญแจสำคัญสำหรับเปิดและปิดมัน แต่ในคืนหนึ่ง เจ้าหญิงดาอุดซึ่งหลงใหลในความมืดมิดและปีศาจร้าย ได้ขโมยกุญแจศักดิ์สิทธิ์มาจากพระบิดา เพื่อเปิดประตูน้ำให้คนรักของนางที่มาในร่างปีศาจเข้ามาในเมือง ด้วยความมึนเมาจากงานเลี้ยงอันหรูหราและความไม่ระวังตัว เจ้าหญิงได้ทำกุญแจสำคัญนั้นหล่นลงไปในน้ำ และด้วยพลังแห่งความชั่วร้ายของปีศาจ ประตูกั้นน้ำก็ได้เปิดออก ทำให้น้ำทะเลอันมหาศาลทะลักเข้าท่วมเมืองอีสในพริบตา ผู้คนต่างกรีดร้องด้วยความหวาดกลัวก่อนจะจมดิ่งลงสู่ก้นทะเล และเมืองทั้งเมืองก็หายไปใต้คลื่น เหลือเพียงกษัตริย์กราดอนที่รอดชีวิตจากการช่วยเหลือของนักบุญ ซึ่งบอกให้พระองค์ทิ้งพระธิดาไว้เบื้องหลังเพื่อรักษาชีวิต ตำนานเล่าว่าในยามค่ำคืนที่ท้องทะเลสงบ ชาวประมงบางคนยังคงได้ยินเสียงระฆังของเมืองอีสดังแว่วมาจากใต้ผิวน้ำที่ลึกที่สุด ราวกับจะย้ำเตือนถึงความโอหัง ความไม่ยั้งคิด และความมืดมิดในจิตใจของมนุษย์ ที่นำมาซึ่งการล่มสลายของอาณาจักรอันยิ่งใหญ่ และเสียงนั้นก็ยังคงดังก้องอยู่ใต้ทะเล เพื่อบอกเล่าเรื่องราวของเมืองที่สาบสูญไปตลอดกาล เรื่องเล่าเหล่านี้เป็นเพียงส่วนเล็กๆของโลกแห่งตำนานและปริศนาที่รอให้คุณค้นพบ ความเชื่อและเรื่องราวเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องเล่าปรัมปรา แต่เป็นกระจกที่สะท้อนให้เห็นถึงความหวาดกลัว ความหวัง และจินตนาการของมนุษย์ที่ส่งผ่านจากรุ่นสู่รุ่น บางทีเรื่องราวเหล่านี้อาจจะเกิดขึ้นจริงในมุมใดมุมหนึ่งของโลกที่เรายังไม่รู้จัก หรืออาจจะเป็นเพียงคำเตือนจากอดีตที่คอยบอกเล่าเรื่องราวให้เราได้รับฟัง แล้วคุณล่ะครับ หลังจากฟังเรื่องราวเหล่านี้แล้ว คุณยังกล้ามองเข้าไปในกระจกยามค่ำคืนที่เงียบสงัด หรือกล้าเดินทางในป่าทึบที่ไม่มีใครรู้จักอยู่หรือไม่ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง HUT podcast นะครับ ก่อนจากกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ